ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยกันนะครับทุกคนหรือว่าสิ่งที่จะหมดอายุไปนะครับทุกคนแล้วก็สิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่หลังการอัปเดตสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้าง เรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็มาดูแล้วกันนะครับว่าตัวเกมนะครับได้มีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารอะไรกันบ้างในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนนี้ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับทุกคนว่าวันนี้นะครับทุกคนเป็นวันพฤหัสนะครับก็คือตัวเกมนะครับมีการปิดอัปเดตหรือว่าปิดปรับปรุงตัวเกมกันเหมือนเดิมนะครับก็คือปิดตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมานะครับจะเปิดอีกทีก็คือช่วงประมาณบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะเปิดอีกทีก็คือประมาณบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับทุกคน ถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติของโคนามิอยู่แล้วนะครับ ก็เรามาดูสิ่งที่น่าสนใจกันบ้างแล้วกันนะครับเรื่องวันที่อย่างแรกก็คือสิ่งที่เราต้องเจอทุกวันนะครับเป็นในส่วนของล็อกอินโบนัสนะครับวันนี้ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ล็อกอินครบเจ็ดวันก็รับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ eFootball Coin นะครับ ต่อมาที่สองก็คือ แปดร้อย ล้านดาวน์โหลดแคมเปญนะครับรับฟรีในส่วนของไอเทมเพิ่มสกิลนะครับคนหรือว่า Possession Training Booster นั่นเองนะครับวันนี้ก็รับฟรีกันทุกคนเช่นกันแต่ว่าวันนี้ก็คือสิ้นสุดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อมาทุกคนเรามาไล่เรียงดูที่ทางฝั่งของแพ็คนักเตะกันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะนะครับทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรเลยนะครับเรามาไล่เรียงกันไปทีละแพ็คเลยด้วยกันนะครับ เริ่มมาที่แพ็คแรกคือแพ็คของ Epic National Guardian นะครับคนเป็นแนวรับของทีมชาตินะครับนำทัพโดยลิลิยงตูรามนะครับชาเบียลอนโซและก็แพทริกวิเอรานะครับ สำหรับแพ็คนี้นะทุกคนยังไม่หมดอายุนะครับทุกคนเพราะว่าจะอยู่กับเรายาวๆจนถึงวันจันทร์หน้าเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้เปิดนะครับก็สามารถเก็บคอยรอเปิดกันได้เลยนะครับ ต่อมาคือแพ็คที่จะหมดอายุนะครับเป็นแพ็คของ Showtime Offensive Genius นะครับสำหรับแพ็คนี้ก็คือหมดอายุแล้วที่เรียบร้อยนะครับเมื่อเกมเปิดมาก็ไม่เจอแล้วนะครับสำหรับแพ็คนี้ที่นำทัพโดยฟอเรียนเวียสนะครับฮูเลียนอัลวาเรสและก็โคดี้กักโปนะครับนี่คือหมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และสำหรับแพ็คใหม่นะคนหรือว่าตำนานใหม่ๆนะครับนี่ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับเพราะว่าในฐานข้อมูลนะครับทุกคนมีตำนานเยอะแยะมากมายหรือว่า Showtime ก็เยอะแยะมากมายพอสมควรนะครับต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะเป็นคิวของนักเตะรูปแบบไหนนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมช่วงบ่ายอีกทีแล้วกันนะครับ ต่อมาคือในส่วนของ Player of the Week นะครับสำหรับ Player of the Week นะครับคนนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันสำหรับหลังการอัปเดตสำหรับวันนี้นะครับทุกคนก็คือเมื่อวานนะครับตัวเกมได้มีการเปิดเผยเงามาตามนี้เลยนะครับทุกคนเป็นเงาสองนักเตะที่ซัดแฮตทริกไปนะครับ สำหรับคนแรกก็คือยิงได้นาทีที่ เจ็ดสิบแปด ทุกคน แปดสิบเอ็ด และก็ แปดสิบเก้า นะครับรวมไปถึงคนที่สองก็คือยิงได้นาทีที่ ห้าสิบเจ็ด หกสิบ และ แปดสิบ นะครับ และเมื่อผมหาข้อมูลก็คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยทุกคนสำหรับเจ้าของสถิติแรกก็คือลิโอเนลเมสซี่นะครับที่ซัดแฮตทริกไปในสีเสื้อของอินเตอร์ไมอามี่นะครับและก็อีกหนึ่งคนก็คือแฮร์รี่เคนนะครับที่ซัดแฮตทริกไปในสีเสื้อของบาเยิร์นนั่นเองนะครับ ก็เนี้ยทุกคนคาดว่าจะนำทัพโดยสองคนนี้นะครับแล้วก็อีกเก้าคนที่เหลือนะครับต้องไปรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างนะครับที่มาพร้อมกับสองนักเตะเหล่านี้นะครับ ระหว่างนี้เรามาดูส่งการคาดการณ์คร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับเริ่มมาที่การคาดการณ์จากสื่อแรกคนเป็นการคาดการณ์จาก เปส Legend เอ เอ นะครับก็ให้การคาดการณ์มาทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับทุกคนนำทัพโดยลิโอเนลเมสซี่ทุกคนแฮร์รี่เคนนะครับเปดรี้ทุกคนกวาดิโอนะครับ มีบาโคล่าคนเคอร์ติสโจนนะครับอเลฮันโดกรานาโชนะครับก็เล็งใครไปบ้างอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูการคาดการณ์ของคนไทยกันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนเป็นการคาดการณ์ของเพจเล่นแต่เปสนะครับ สำหรับเพจเล่นแต่เปสก็คือนำทัพโดยลิโอเนลเมสซี่ทุกคนแฮร์รี่เคนเช่นกันนะครับ จอห์นสโตนทุกคนบาโคล่านะครับดาวรุ่งของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาทุกคนเคอร์ติสโจนนะครับผมแล้วก็มีเพิ่มเติมตามนี้เลยนะครับก็เช่นเดียวกันครับทุกคนเล็งใครไปบ้างอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นละกันนะครับ และก็แพ็คที่จะหมดอายุเช่นกันก็คือแพ็คของ National Team Selection นะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คของทีมชาติเกาหลีใต้นะครับทุกคนแพ็คของทีมชาติอินโดนีเซียนะครับรวมไปถึงแพ็คของทีมชาติจีนนะครับอันนี้ก็คือหมดอายุเช่นกันทั้งสามแพ็คเลยนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีทีมชาติไหนเข้ามาแทนที่หรือเปล่านะครับสำหรับ National Team Selection นะครับ ต่อมาก็คือนักเตะที่มีมาแลกฟรีโดยไอเทมดาวไอเทมของ No Waiting Contract นะครับนี้ก็อยู่กับเรายาวๆอีกสอง week หรือว่าสองสัปดาห์หรือสิบสี่วันเลยด้วยกันนะครับสำหรับนักเตะที่มีมาแลกฟรีด้วยไอเทมดาวนะครับ ต่อมาคือเรามาดูแพ็คเหมาและก็แพ็คโค้ชกันบ้างนะครับว่าเหลือระยะเวลาเท่าไหร่กันอีกบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่อันแรกก็คือเป็นโค้ชของสตีเฟนเจอราร์ดนะครับวันนี้ก็เหลือเวลาอีกสองเดือนกว่าๆเลยนะครับทุกคน และต่อมานะครับคือแพ็คของเฟร์นันโดตอเรสนะครับวันนี้ก็เหลือเวลาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบสี่วันเลยด้วยกันนะคนยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยทางฝั่งของเลโอเนลเมสซี่กับเนย์มาร์เจอานะครับวันนี้ก็เหลือเวลาอีกสองร้อยกว่าวันนี่ก็คือยาวๆเลยเช่นกันนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็คโค้ชต่างๆ แล้วก็แพ็คนักเตะที่มีมาให้เหมานะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยโค้ชของเดลาฟเต้กับสตอยโควิชนะครับนี้ก็เหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์สุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็ลิงก์ใครไว้ไปจัดกันได้เลยนะครับต่อมาเรามาดูที่ทางฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆกันบ้างแล้วกันนะครับ สำหรับอีเวนต์ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรนะครับคนเริ่มกันที่อีเวนท์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user ก่อนเลยแล้วกันนะครับอันแรกก็คือ Challenge Event ของ Golden Goal นะครับอันนี้ก็คือหมดอายุแล้วเช่นกันนะครับทุกคนเมื่อเกมเปิดมาก็ไม่เจอแล้วนะครับหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นมาแทนนะครับ ต่อมาก็คือ National Team เป็นรูปภาพของทีมชาติสเปนนะครับอันนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันสำหรับหลังการอัปเดตวันนี้นะครับอันนี้ก็คืออีเวนท์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับต่อมาเป็นอีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ กันบ้างนะครับสำหรับอีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับคนก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรเลยเช่นกันนะครับเริ่มมาที่อันแรกก็คือเป็นอีเวนต์ของ National Team เป็นรูปภาพของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับอันนี้คือเป็นการแจกฟรีไอเทมเช่นเดียวการเปิดแพ็กฟรีของ Player of the Week นะครับอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับ ต่อมาที่สองก็คือ Legend ของ English Club นะครับทุกคนว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วครับผมแล้วก็ Championship นะครับนี่ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับสำหรับหลังการอัปเดตวันนี้นะครับ ต่อมาอันที่สามก็คือเนี่ยคน เอ เอฟ ซี นะครับผมก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับสำหรับการแจกฟรีทั้งคนไอเทมเช่นเดียวการเปิดฟรีแพ็คของ National Team Selection นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยทัวร์อีเวนต์ของ Partner Club นะครับสำหรับอีเวนต์ Partner Club อันนี้ก็คือหมดอายุเช่นกันสำหรับหลังการอัปเดตวันนี้นะครับ ต่อมาคนเรามาดูเรื่องฝั่งของแคมเปญกันบ้างเลยกันนะครับสำหรับแคมเปญอันนี้ก็คือหมดอายุแล้วที่เรียบร้อยเช่นกันนะครับสำหรับ แปดร้อย ล้านดาวน์โหลดแคมเปญนะครับคือมีการแจกฟรีนักเตะครบแล้วทั้งสามคนนะครับไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสทุกคน อ่ามัทธิลิกนะครับผมแล้วก็มีโจชัวเซิร์กซีนะครับนี่ก็คือมีการแจกฟรีครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็หลังการอัปเดตวันนี้นะครับต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีแคมเปญใหม่เข้ามาแทนที่หรือเปล่านะครับคนอาจจะเป็นฮาโลวีนแคมเปญก็เป็นได้นะครับคนอันนี้คือเป็นการคาดการณ์คร่าวๆนะครับสำหรับฮาโลวีนแคมเปญนะครับคนอาจจะมีการแจกฟรีเป็นนักเตะของทีม partner นะคนหรือว่านี่ทุกคนมีข้อมูลหลุดมาคร่าวๆนะครับอันนี้ซึ่งยังไม่มีการ confirm นะทุกคนต้องรอดูกันยันอีกทีแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือมีข่าวหลุดมาว่าน่าจะเป็น คิวของนักเตะปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับอย่างไรก็ตามก็คือต้องรอดูการยืนยันหรือว่าการ confirm เพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับ นักเตะแจกฟรีจากฮาโลวีนแคมเปญนะครับ และก็ในส่วนของแคมเปญต่างๆนะครับคนไม่ว่าจะเป็น Skill Up นะครับทุกคน Match Pass Campaign Objective นะครับอันนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงแค่แคมเปญ Objective เท่านั้นนะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงตามแคมเปญไปนั่นเองนะครับ และก็ในส่วนของ Andres Iniesta นะครับอันนี้ก็คือหมดอายุแล้วที่เรียบร้อยเช่นกันนะครับใครที่ยังไม่ได้รับฟรีก็คือหมดอายุแล้วนะครับคนจะไม่ได้รับแล้วนะครับเพราะว่าสิ้นสุดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนในส่วนของวินิเจอาร์นะครับอันนี้ก็สามารถเข้าไปแลกกันได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนเลยด้วยกันนะครับใครที่ยังไม่ได้แลกก็สามารถเข้าไปแลกกันได้เลยนะครับปิดท้ายด้วยในส่วนของ Daily Game นะครับสำหรับ Daily Game ก็คืออยากให้ทุกคนเข้าไปยิงจุดโทษกันด้วยนะครับเพราะว่าของรางวัลเหลืออีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่รอเสิร์ฟทุกคนอยู่นะครับก็ยืนเข้าไปยิงจุดโทษกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าตัวเกมนะครับมีการปิดอัปเดตกันเหมือนเดิมคนเปิดอีกทีประมาณบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติของโคนามิอยู่แล้วนะครับ พอทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Brings it forward.